สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ดูดีขึ้นไปอีกระดับกับ Xiaomi 11 Lite 5G NE ตัวนี้บอกได้เลยว่าสีเขียว Mint Green สีใหม่ล่าสุด และที่สำคัญรอบนี้มีการจับมือร่วมกับ Swarovski ด้วย บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมาก
Do it, baby. Let's be honest about it. There's a way around it. I like the way you hold my hand.
ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องของดีไซน์ของโทรศัพท์มือถือ Xiaomi นะคะว่าตัวไหนออกแบบมาได้ดีที่สุดสำหรับ C คงต้องยกให้รุ่นนี้แหละค่ะ Xiaomi 11 Lite 5G NE ค่ะ พอย้อนกลับไปในช่วงที่เปิดตัว C เองรู้สึกว้าวกับตัวนี้เหมือนกัน คือเราแทบจะไม่เห็น Xiaomi เปิดตัวรุ่นที่แบบเน้นๆ เรื่องงานดีไซน์ดีๆ หรือว่ามีความบางมีความเบามากนักนะ พอได้เจอรุ่นนี้ค่ะ มันก็เลยเหมือนกับลบภาพในหัวเก่าๆที่มือถือ Xiaomi ต้องหนักหรือว่าไม่ค่อยสวยเป็นสายสเปคออกไปเลย ก่อนอื่นเลยนะคะเขาก็มาตั้งแต่ตัวกล่องเลยนะคะ ดูสิคะ วิบวับมากและเห็นความร่วมมือของ Xiaomi 11 Lite 5G NE กับ Swarovski เดี๋ยวซีจะโชว์เครื่องให้ดูนะคะเนี่ยรุ่นนี้บางมาก 6.81 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 158 กรัมเท่านั้น นี่คือเบามากอะและดีไซน์นะซีว่าเขาทำออกมาได้ดูแบบเรียบหรูอะค่ะ สีเก่าที่เปิดตัวไปก็ว่าดูแบบเท่ๆเฉียวๆแล้ว แต่ว่าสี Mint Green เนี้ยมันดูน่ารักดีอะตบมือให้เลยนะคะ รอบนี้ค่ะ Xiaomi ได้มีการจับมือกับ Swarovski นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องประดับชื่อดังไม่มีใครไม่รู้จักนะ มีคอนเซปต์ว่า Own Your Style นี่เขียนอย่างนี้เลยนะคะ ติดมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย gift box ของเขาเปิดกล่องมาทาดาความไฮไลท์อยู่ที่ตัวกล่องเขา เราจะเจอกล่องมือถือ แต่ทำไมเราหยิบกล่อง Swarovski ก่อนนะคะ นี่จะเรียกว่าเป็นการแถมหรือเรียกว่ามาคู่กันดีคะ คือเขาแถมตัวสร้อยคอพร้อมกับจี้หงที่เป็นอุ้ยน่ารัก signature ของ Swarovski เลยเห็นไหมคะ ของตัวจิ๋วๆน่ารักจังเลย ตอนแรกนึกว่าล้อเล่น เปิดออกมาอาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ แต่คุ้มมากตัวนี้บอกได้เลยว่ามูลค่าตัวนี้ก็ 2,790 บาทแล้ว แล้วมันให้ดูแบบให้ feel ว่าพอผู้หญิงได้กล่องนี้แล้วรู้สึกเลอค่านะคะ จะบอกว่ากล่องแบบนี้ของแถมแบบนี้นี่ไม่ได้ทำมาแจกสื่ออย่างเดียวนะ ไม่ใช่ชุด press kit เอาไว้ให้สื่อ unbox นะ ใครอยากได้กล่องนี้ไปซื้อ Xiaomi 11 Lite 5G NE สี Mint Green ซื้อในรุ่นความจุ 8 กิกบวก 256 กิกที่ Xiaomi Store รวมไปถึงร้านค้าที่ร่วมรายการก็มี ทั้งแบบจะซื้อหน้าร้านหรือซื้อออนไลน์ก็ได้ ราคานะคะของ box set นี้อยู่ที่ 13,990 บาท เริ่มวางจำหน่ายจริงๆ 11 พฤศจิกายน 2564 ก็นับจากวันที่ซีลงคลิปก็คือพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ อยากได้ต้องรีบเลยนะ เพราะว่า packaging เนี่ยมันดีมาก ถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะบางเบามากๆเลยนะคะ แต่หน้าจอยังมีขนาดใหญ่ถึง 6.55 นิ้วค่ะ เป็นจอแบบ AMOLED ความละเอียดนะคะเป็น Full HD Plus ด้วย ค่า refresh rate เขาอยู่ที่ 90 Hz ค่ะ แล้วก็มี Touch Sampling Rate อยู่ที่ 240 Hz ด้วยกันค่ะ ใครนะที่ชอบดูหนังไม่ควรพลาดเลย เพราะว่ารุ่นนี้รองรับ HDR 10 Plus เลย ดูหนังบน Netflix เนี่ยคุณจะได้ที่ความละเอียดสูงสุดเลยค่ะ สบายตา แล้วก็ตัวเครื่องยังรองรับ Dolby Vision ด้วยอ๋อมาเล็กๆขนาดนี้มี Dolby Vision นะจ๊ะสำหรับคนรักความบางเบานะคะ มั่นใจว่าตัวนี้จะตอบโจทย์หลายๆคนค่ะ แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ซีชอบเรื่องของจอตัวนี้ก็คือเรื่องเฉดสีของหน้าจอละจ้ะเพราะว่าหน้าจอของเขาเป็นการแสดงผลที่ออกมาได้สูงสุดถึง 1.07 พันล้านเฉดสีพันล้านเฉดสีแหละค่ะแม่นยำสูงค่ะ ซึ่งมือถือทั่วไปจะแสดงผลกันประมาณ 16.7 ล้านเฉดสีนี่มาเป็นพันล้านเฉดสีพูดแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าพี่ซีคะตาเราก็ไม่ได้แยกได้ขนาดนั้นนะเปล่าส่วนตัวค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองจริงๆนะคะ เพราะว่าเอาหน้าจอมาวางเทียบกันดูหลายๆรุ่นนะ มองด้วยตาเปล่านะซีว่าตัว 1.07 พันล้านเฉดสีตัวนี้สีมันจะสดกว่าเลย ซึ่งดูแล้วสวยกว่าจริงๆ คราวนี้เราจะมารีวิว Xiaomi 11 Lite 5G NE ไม่พูดถึงเรื่องกล้องเป็นไปไม่ได้ละค่ะ เพราะว่ากล้องเขาให้มาถึง 3 ตัวด้วยกัน กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และ Tele Macro 5 ล้านพิกเซลค่ะอ๋อบอกได้เลยนะคะว่าตัวกล้องนี้ <laughs> ถ่ายได้ดีนะคะ เดี๋ยวซีจะขึ้นรูปที่ซีถ่ายให้ดูนะคะ ว้าว ชัดมาก 64 ล้านได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ถ้าสังเกตรูปนี้ดีๆนะคะซีกล้าพูดเลยว่า <coughs> ตัวกล้องนี้เก็บรายละเอียดได้ดีค่ะ ดีมาก ถ้าคุณเปิดโหมด 64 ล้านมันก็จะชัดขึ้นไปอีก ส่วนตัวซีว่าโหมดปกติ 16 ล้านพิกเซลก็ชัดมากแล้วค่ะ เดี๋ยวซูมให้เห็นภาพไปเลยนะคะ ส่วนในเรื่องสีของภาพเนี่ย สีเก็บมาได้ดีมาก แถมการละลายฉากหลังค่ะทำได้ดีมากเช่นกัน ตัดขอบมาเนียนชะ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ย มันทำได้ดีไม่แพ้ภาพนิ่งค่ะ ถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง 4K 30 เฟรม per second เลย แต่ถ้าคุณเปิดโหมดกันสั่นหน่อยนึงนะ วิดีโอก็จะลดความละเอียดลงมานิดนึงอยู่ที่ 1080p 30 เฟรม per second ส่วนวิดีโอที่ได้จะเป็นยังไงนะคะ ซีเปิดให้ดูเลยดีกว่า
Your bottle, baby, calling it wasted love, wasted love.
นอกจากนี้ค่ะ การถ่ายวิดีโอนั้นยังมีลูกเล่นอย่าง Cinematic Video Filter และ Vlog Mode มาให้ด้วยนะคะทำให้การถ่ายวิดีโอของเรานั้นดูดีด้วยแล้วก็ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ มาดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า บอกได้เลยนะคะว่าตัวกล้องหน้านี้นะคะ 20 ล้านพิกเซลถ่ายมาแล้วดูดีเลยค่ะซีชอบกล้องหน้าตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้สดๆเลย อ่ะฮือ
Then we be blinded by the lights, oh. We get this feeling, oh so right, oh so right, oh. I'm so over being sober, yeah, all I know, I just need a night with you.
จบเรื่องกล้องกันไปเลยนะคะ เรามาดูเรื่องสเปคค่ะ เพราะว่าสาย Xiaomi ส่วนใหญ่จะเป็นสายสเปค Xiaomi 11 Lite 5G NE ตัวนี้มีชิปประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon 778G ซึ่งจะรองรับ 5G ด้วย ถ้าเทียบประสิทธิภาพชิปตัวนี้แรงกว่า 765G เยอะมากนะ และจุดเด่นของชิปตัวนี้เลยก็คือไม่ร้อนค่ะ ความแรงอาจจะสู้ Qualcomm Snapdragon Series เลข 8 ขึ้นไปไม่ได้นะ แต่ว่าเรื่องความร้อนเนี่ยชนะค่ะส่วนความจุนะคะ เห็นบางๆแบบนี้ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่า แรม 8 กิก ความจุ 256 กิก แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,250 มิลลิแอมป์แต่เขารองรับการชาร์จไว 33 วัตต์ มาพร้อมกับ Android 11 ที่ครอบทับด้วย MIUI 12.5 ค่ะ ตัวเครื่องนี้นะคะ ถ้าคุณสังเกตนะคะ มันจะมีลำโพงคู่บนล่างค่ะ และไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร สามารถปลดล็อกได้ด้วยการสแกนใบหน้าต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการสแกนนิ้วที่ปุ่ม power ตรงนี้ก็ได้ค่ะสำหรับเวลาใส่หน้ากากเนี่ยก็สแกนนิ้วเอาก็สะดวกดีค่ะ ถ้าอยากจะให้ซีแนะนำนะซีก็จะบอกว่ารุ่นนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลัก อาจจะมีเล่นเกมอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้กะซื้อไปเพื่อเล่นเกมจริงจังอะไรขนาดนั้น ด้วยดีไซน์ที่ทำออกมาได้ดีค่ะซีว่าดูแล้วนะ มันก็เข้ากับคนทุกกลุ่มนะผู้หญิงผู้ชายได้นะ ตัวเครื่องซีว่าจับถนัดมือมากมันเบามากค่ะ ใครที่เป็นแฟน Swarovski รอบนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าซื้อมือถือได้สวยด้วยตรงต้นคอเราจะมีนี่คุ้มมากๆ เซตนี้ไปหาซื้อกันได้สร้อยคอ Swarovski แบบ original เลยนะจ๊ะ โอเค Xiaomi 11 Lite 5G NE เขียว Mint Green X กับ Swarovski ตัวนี้เป็นการ featuring ที่ซีว่าดีค่ะ สวยเลยอะชอบเลยอะ ใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับรุ่นนี้ คอมเมนต์เข้ามาถามซีกันได้นะคะ หรือว่าใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะแชร์ว่ารูปถ่ายของคุณเนี่ยประกาศให้โลกรู้ว่ามันสวยขนาดไหน 64 ล้านพิกเซล เม้นรูปที่คุณชอบเนี่ยมาให้ซีดูด้วยนะ และก็เหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซีและทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบายไปกับ Mint Green ค่ะ 5G
Drinking from your bottle, baby, calling it wasted love, wasted love. I can't get enough of my baby. I'ma be wasted love, wasted love. I'm spilling liquor on the carpet, on the couch. I feel it dripping from my mouth. Drinking from your